โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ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 คืออะไรวะ
กินอะไรอยู่วะเฮ้ยเดี๋ยวนะนัวเนียข้ามอีกคนหนึ่งไปเปล่า
ครับ
ข้ามอีกคนไปหรือเปล่า
ยัง ไม่ได้ข้ามไม่ได้ลืมครับไม่ลืม
ที่เด็ดเหรอที่เด็ดเหรอคนนี้ที่เด็ดเหรอ
ใช่ใช่คนนี้เดี๋ยวผมสัมภาษณ์โดยตรง
กูสัมภาษณ์ได้ไหมคนสุดท้ายอ่ะ
ได้พี่สัมภาษณ์อะไรก็ได้
เอ้ยหยอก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 
นั่ง นั่งได้เราสัมภาษณ์อยู่แล้วเราพิธีกรคู่
ไม่เอาไม่เอา
นั่งดินั่งดิกูให้มึงนั่งใช่
ใครเรียกกู ใครเอาให้กู
หาท่าอยู่หาท่าอยู่ท่ามันไกลท่ามันไกลแหละ
18 18 18
เออท่ามันไกลท่ามันไกลเออเออ
โอเค
เดี๋ยวนะครับ
ถามว่ารู้สึกยังไงครับไอ้นี่กูอ่านผิดคอมเมนต์แป๊บนึง
กูกินอยู่เนี่ย
ส่งมาถามว่าซอสพริกทำไมถึงอยากเล่นเป็นลูกของจาขอบเรานี่เองฮะเพราะอะไรครับ
อืมคำถามดีคำถามดีครับ
ยังจะวนมาดูอีกอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้บางคนเขาอาจจะเข้ามาไม่ทันนะ
ตอนแรกหนูเจอพี่จาขอบเขา เข้าเมืองวันแรกเลยที่สอนอแล้วหนูมีเรื่องกับตำรวจอยู่แล้วพี่เขาบอกว่าไปเรียกเงินจากมัน2 เท่า แล้วตอนนั้นเหมือน
อืม
<laughs> แล้วหนูก็ไปเรียกแล้วเขาก็ให้เงินหนูมาแค่500
โอเค
บาทแล้วหลังจากนั้นอีกเหมือนหมูแพนด้าได้เริ่มเข้าไปเล่นตรงบางนาบ่อยๆเข้าแล้วเหมือนกับพี่จาขอบเขาเริ่มหาคนไปจกปูนด้วยหมูแพนด้าก็เลยเสนอชื่อหนูไปว่า พี่จาขอไปจกกับซอสพี่ไหมอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกหนูก็เล่นกับเขาแล้วหนูก็มองเขาแล้วเขาแบบโคตรหล่ออะแบบ เป็นคนหล่ออะหล่อมากอะแล้วเขาก็แบบ
ชี่นี่คืออะไรหลงรักแดดเหรอหรือไงวะ
ตอนแรกนะฟังฟังก่อนดิฟังนะ
อ๋ออ๋อโอเค
แล้วหนูก็แบบว่า
ครับโทษ โทษทีโทษที
<laughs> แล้วเขาแบบหล่อมากหนูมองตลอดแล้วหนูก็ตอนที่จกปูนใช่ไหมหนูก็ร้องเพลงเมื่อดวงใจมีนัก นั้นเจ้านดพอบินเขาบอกว่า
อ๋อใจรัก
น่ารักแล้วหนูกรี๊ดหนูวิ่งมาเจอกับไอ้หมูแล้วก็วิ่งมาเจอพี่อลิน
มันกรี๊ด
ใช่กรี๊ดแบบ หนูกรี๊ดเลยแล้วหนูพี่บอกเอ๊ะ
มันไม่ยอมนอนเลยวันนั้นน่ะ
จริงเช้าเลยเช้าตู่เลยหนูยอมยืนรอน่ะแล้วหนูก็บอกว่า หนูปิ๊งเขา <laughs> หนูพูดคำนี้ว่าหนูปิ๊งเขาแล้วหนูก็ตาม
เชี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะหล่นใช่ไหม
อยู่ไม่ยืน นั่งก่อนโอเคใช่ครับ
ใช่แล้วหนูพอหนูปิ๊งเขาแล้วหนูก็ ยังตอนนั้นหนูยังไม่ขอเบอร์หนูยังไม่ขอเบอร์แล้วพอมาเจออีกวันหนึ่งหนูบอกว่าขอเบอร์แล้วเขาบอกว่าไว้เจออีกทีนึงค่อยให้เบอร์ แล้วพอมาอีกวันหนึ่งหนูเจอเขาถึงให้เบอร์แล้วหนูก็พยายามทักหาเขาแบบแอลแอลน่ะแบบอยู่กับเขาแบบเพราะเขาหล่อก็ไปติดคุกด้วยกันไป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 มามายังไงก็ไม่รู้น่ะ วันที่31อ่ะอ้อไม่สิ ก่อนวันที่พี่โนเนียเดินมากับเขาอ่ะ วันนั้นอะมันมีก่อนอ๋อจำได้แล้วหนู stream อยู่มีคนดูหนูอยู่แค่ประมาณ3 คนแล้วหนู stream ไปเป็นเวลาประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงอะตั้งแต่เช้าอะมีอยู่แค่นี้เลยไม่เคย ไม่เพิ่มเลยอะแล้วมีพี่คนเนี้ยเขาอะบอกว่า
อืม
ใครวะ stream มีคนดูอยู่แค่นี้ไปไปไปดูไอ้น้องหน่อยดิหลังจากนั้นเขาส่งคนดูมาหาหนูแล้วก็แชทหนูก็ run แบบปุ๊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 บไปเลยแล้วเขาก็พูดว่า อะไรเนี่ยอะไรนะจาขอบเรือเหลืองเรือเหลืองอะไรเงี้ยตอนแรกหนูก็ไม่รู้พอหนูมารู้ในเมืองหนูก็เลยคิดว่าทำไมคนนี้เหมือนกับว่าคอยสอนหนูตลอดอะบอกหนูตลอดเวลาเจอเขาก็จะพูดแบบลอยๆอะ เล่นไม่เล่นก็ขึ้นนะโกโปน่ะ
อ่า
ไม่รู้หรอกว่า
<laughs>
story จะมาตรงไหนเราไม่รู้หรอกนะว่าแบบว่าเรื่องดีๆของเราจะมาหรือไม่มา
อืม นี่ อ่า
แล้วก็
นี่อืม
มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซึ่งหนูดื้อไหมหนูดื้อหนูก็ไม่ขึ้นบ่อยแต่เขาก็
อืม
ยังพูดเหมือนเดิมอยู่ตลอดเป็นเดือนเดือนอะจนวันที่31ธันวาหนูไปนอนคิดมาไก่หน้าผากคิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่า
นี่คือเขาใส่ใจมากเลยนะคือถึงกับขั้นจำวันจำเดือนได้นะ
อืมอืมอืม
เป็นอะไรที่แบบเย็ดแค่ จะขอบมึงได้ยินแล้วมึง รักลูกมึงนะไอชิบหาย
เออเออ
ใช่
กดขี่ทำงานเยอะนะมึงอะกูดูอยู่นะ
มันทุกคนไอ้เหี้ยมันใช้ทุกคน
โอเค มันคือห่วงโซ่อาหารนะโอเคต่อโทษที
อืม อืม ใช่หนูไปคิดมาแล้วว่าความสัมพันธ์อะไรที่มันจะยืนยาวมากกว่าการเป็นคู่รัก หนูว่า พ่อกับลูกเป็นอะไรที่มันเป็นครอบครัว หนูว่ามันจะยาวนานกว่าถึงแม้จะ อยู่หรือไม่อยู่หรือยังไงมันก็ยังจะต้องอยู่ในความคิดอยู่ในชีวิตของเราแบบตลอดอะ
อืม
วันนั้นหนูก็เลยรอเขาซึ่ง เขาก็ยังไม่เข้ามา
อืม
แล้วจนประเทศลีหนูบอกว่าถ้าเข้ามาหนูมีเรื่องอยากคุยด้วยหนูก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่า ขอถามคำหนึ่งได้ไหมพี่มีลูกสาวไหมหนูเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วเขาบอกทำไมอะไรไม่มีไม่เคยมีไม่คีอยู่ในแบบ ไม่เอาอย่างเดียวอะแบบไม่เอาคนลุกคนลุกไม่เอาอย่างเดียวอะไรของเขาน่ะนั่นแหละแล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าในวันที่หนูไปขอเขามันเป็นวันเกิดของเขาด้วย1 มกรา แล้วเขาก็เลยบอกหนูว่า
อืม
หนูตอนนั้นน่ะหนูก็เริ่มสั่นๆแล้วเพราะทีแรกหนูก็ไม่กล้าก็พูดไปสั่นไปแล้วเขาแล้วหนูว่าหนูไม่ดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าไม่พร้อมหรือหนูแบบไอ้นี่เกินไปหรือเปล่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาแบบว่าไม่ใช่เราไม่ดี ตัวพี่เองอ่ะชอบความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันไม่ใช่ว่าปุบปับ1 ถึง 2 อาทิตย์แล้วเป็นลูกแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำมันก็ไม่ผูกพันมันก็ไม่รู้จัก
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมหมูใช่ไหม
ใช
มันก็ไม่รู้จักกันมันก็ไม่รู้จักมันก็ไม่รู้ใจกันเรามาลองแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้วันนี้ไม่รับไม่ใช่ว่าวันข้างหน้าจะไม่รับ
่
ใช่ไหม
อืม
ใช่แล้วเขาก็เลย
เป็นคน
คำสัตว์
ใช่
ไอ้เนี้ยมันเป็นคนใช้คำพูดเก่งมันเป็นคนใช้คำพูดเก่ง
ใช่เขาพูด คำนี้เลยแล้วเขาก็บอกหนูบอกแล้วเขาก็บอกว่า รู้ไหมว่าทำไมถึงชอบเพลงใจรัก
เขียนหนังสือบอกว่า
อืมหนูแล้วหนูว่าไม่รู้หนูอะทุกครั้งที่หนูจกปูนอะหนูอะชอบร้องเพลงเนี้ยส่งกับตำรวจแล้วจะร้องเพลงนี้ตลอด ทุกครั้งเลยจนตำรวจเขาจำได้ว่าถ้าจกปูนแล้วจับคันหนูอะจะต้องได้ยินเพลงนี้จากหนูแน่ๆเพราะเขาจะร้องส่งขึ้นมาทันทีอะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอยากรู้ไปหาประวัติพ่อเขามาจากฮอปคือใครหลังจากนั้นก็วันต่อมาหนูก็
อืมแล้วก็ได้มาถามนะ
ใช่เริ่ม story เลยก็มาถามพี่แล้วก็ไปเล่นคนอื่นไปดึงพี่บ้าไปดึงหลายๆคนเพื่อนก็ช่วยกันเล่นนะเล่นกันทั้งแก๊งอะ
ไปดึงพี่มาด้วยจำได้
อ่ะใช่ เล่นก็
แต่ว่า
เล่นกัน
ฉลาดฉลาดนะเป็นคนที่คิด story ได้ไวแล้วก็ฉลาดครับอันนี้ชื่นชมครับ
นี่ชมอีกแล้วชมอีก
ฉลาดเป็นคนที่
กล้า
แล้ว
ต่อ story เป็น
พูดได้เต็มปากนะ
อืม
น้องเก่งมากเป็นอีกหนึ่ง
เก่งเก่ง
เอาอีก
บุคคล
เก่ง
แล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ที่โนเดจีจียอมรับครับว่าเก่ง
นี่นี่
ยอม
สัตว์
นี่นี่
เก่ง จริงอันนี้กู
อะไรนะแม่
นี่
ก็ยอม
แม่กูถามว่ากูทำอะไรตีมครับแม่ตีมอยู่ครับ โอเคต่อโทษที
แล้วหนูแล้วก็ ทุกครั้งอะเหมือนกับว่าหนูก็รู้แหละ หนูก็ไม่ค่อยแบบไปจู้จี้อะไรเขามากหนูก็ใช้ชีวิตของหนูเหมือนเดิมแต่หนูแค่ทำให้เห็นว่าเออแต่หนูจะให้ข้าวนะหนูมาหนูจะบอกนะหนูไปหนูจะบอกไม่ต้องบอกหนูไม่ต้องอะไรก็ได้รอดูหนูทำ แล้วหนูก็ทำแบบนั้นโดยที่หนูไม่ได้เร่งอะไรเขาเลยหนูไม่เคยตื้อว่าจะรับหรือยังจะรับยังหนูไม่ถามเลยจนวันที่ 31 มกรา วันนั้นเป็นวันที่แบบแดดน่าจะแซดมากๆอ่ะน่าจะรู้เรื่องอะไรสักอย่าง
อืม
แล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะหนูเหนื่อยมากวันนั้นอ่ะหนู stream มายาวมากแล้วหนูก็เลือกที่จะแบบลง GoPro แล้วเขาเป็นจังหวะที่แบบเขาโทรมาแล้วเสียงเขาไม่โอเคแต่เขาบอกว่าเขาโอเคตลอดหนูมั่นใจว่าเขาไม่โอเคหนูเลยบอกหนูก็เลยเลือกที่จะอยู่กับเขามันเป็นจังหวะที่ยาวมากเลยนะในคืนนั้นอะแต่หนูอยู่กับเขาคือ
ครับ
หนูลืมความเหนื่อยของตัวเองไปอะแล้วก็เลือกที่จะฟังเขาแล้วกลายเป็นเขาเปิดใจคุยกับหนู แค่คนเดียวอะแบบคุยกับหนูหมดเลยแล้วก็อยู่กับหนู ในวันนั้นน่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ขับรถไป พาหนูไปที่ที่หนึ่งที่เขาบอกว่ามีความสำคัญกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็เล่าให้ฟังแล้วเขาก็พาหนูไปบนเขาแล้วเขาก็ถามหนูว่ารู้ไหมวันนี้วันอะไรซึ่งอะหนูอะตอนนั้นอะหนูก็ไม่ได้นับวันรอหรืออะไรหรอกแล้วหนูก็วันนี้วันที่31แล้วแบบเขาบอกอืม
อืม
วันอะไรมันสำคัญนะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบเชี่ย1 เดือนแล้วเหรอ นี่1 เดือนแล้วเหรอหนูเล่นแบบนี้มา1 เดือนแล้วเหรอเขาก็แบบใช่1 เดือนแล้ว หนูแบบหนูก็เลยบอกเขาว่าโหหนูไม่เคยแบบว่านับวันเลยอะทำไมแบบความรู้สึกของหนูตอนนั้นที่เขาแบบจะรับอะไอเชี่ยแม่งเร็วอะทำไมมันเร็วมันกลายเป็นเร็วไปเลยอะ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งว่าวันพรุ่งนี้เขาจะรับเราเป็นลูกหรือยังอะอยู่ๆเขาพูดว่าต่อไปเนี้ย กูตกรถ
ต่อไปนี้กูตกรถนะโอเค
ต่อไป
มีเคิร์มเหรอ
ต่อไปเนี้ยเรียกแดดได้เต็มปากแล้วนะแล้วหนูก็ร้องไห้กรีด
เคิร์ฟ
กรีดไม่ออก นั่นแหละ เขาดึงหนูจากข้างในอีกคนออกมา
เอ๊ะถ้ำ88อ๋อ
อุหนักมากค่ะชาแน่ตายตาย
โอเคนะฮะช่องของน้องซอสพริกติดตามได้ที่ไหนนะฮะของทางน้อง
B27ครับ
B27 นะครับที่ค่าย
สีฟ้า
สีฟ้าไปเร็วไปเดี๋ยวนี้เลยไปให้กำลังใจนะครับลูกสาวโนหนึ่งของจาขอบนะฮะหนึ่งเดียวคนนี้
ใช่
ซอสพริกเรานั่นเองนะฮะ
ลูกสาวคนเดียวเท่านั้นด้วย
นี่ลูกสาวคนเดียวเท่านั้น
ไงไง
ไปครับ ไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปยังไปยังพี่ไปยังให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจนะฮะ
ทำไมย้ายไม่ได้อะ
ฝากติดตามน้องด้วยนะครับฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง
แล้วแดดก็สอนเรื่องใช
ด้านนอกและด้านในนะครับ
่ ใช่
ฝากน้องสาวผมอีกหนึ่งคนคนนี้ด้วย
หนูพูดหมดหนูพูดหมดสรุปแดดลอยไป
ติดตามอยู่ฮะ
นะครับ
อวกาศ
ครับผม
<laughs> กับแล้ววันนี้มีคนโถมเหรอไม่ตึงแค่ฉีดหน้ามาเฉยๆ
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง